มีอะไรร้อนๆดื่มไหมคะ
หน้าหนาวปีนี้น้องรอพี่อยู่บนดอย น้องแอบใจน้อย คอยพี่กลับมา บนดอยปีนี้เขาบอกว่า4 องศา คอยพี่กลับมา มาบอกรักกันบนดอย
หนึ่ง สอง สาม สี่
ทะเลทุกปีน้องมีพี่อยู่ใกล้ๆ ปูจะแข็งแค่ไหนพี่แกะให้ทุกคำ หมึกซาชิมิจิ้มวาซาบิคำคำ จะหวานเปรี้ยวหรือเผ็ดนำ ก็คิดถึงพี่ทุกจาน ปะปะดาปะดาปะดา ปะดาปะดาปะดา ดีดีดีดาดี
ยังหิวอยู่เหรอลูก ข้าวอยู่ไหมนี่
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ล่องแพปีนี้น้องยังไม่มีคนจอย นั่งตาละห้อย ห้อยขาจิบชา ลำธารปีนี้น้องมีเพื่อนแค่ปลา เมื่อไหร่พี่จะมา คุยกับปลาด้วยกัน รอคอยน้องคอย คอย คอย คอยพี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา ให้รู้ว่ายังคงคอย ทุกคน รอคอยน้องคอย คอย คอย คอยพี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะอยากเจอ
ยิ่งไป
ยิ่งให้
แถมให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
Bye bye. Bye bye.
เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Amazing Thailand